บริการพิเศษที่เรียกว่า อี เอ็ม เอส Point เป็นการขยายบริการของไปรษณีย์ไทยอีกทางหนึ่งนะคะ โดยบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนจับมือกับไปรษณีย์ไทยค่ะ ให้บริการส่งด่วน อี เอ็ม เอส Point ในศูนย์บริการ NT สามสิบสาม จุดทั่วภาคเหนือค่ะ ที่บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ดร.สุรชัย อนุตระกูลชัย ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการ กลุ่มขายและปฏิบัติการลูกค้าภาคเหนือ บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนหรือ NT พร้อมด้วยดร.วราพร ข้องเกี่ยวพันธ์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานกลยุทธ์และขับเคลื่อนองค์กร บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด ร่วมการลงนามข้อตกลงความร่วมมือการให้บริการ จุดให้บริการร่วมกันพร้อมเปิดจุดให้บริการ อี เอ็ม เอส Point บริการรับส่งพัสดุด่วนภายในประเทศที่ศูนย์บริการ NT พื้นที่ภาคเหนือจำนวน สามสิบสาม จุด ครอบคลุมพื้นที่ สิบสาม จังหวัดค่ะ ได้แก่เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง เชียงราย แม่ฮ่องสอน พะเยา พิษณุโลก แพร่ น่าน ตาก อุตรดิตถ์ กำแพงเพชร และสุโขทัยค่ะ
โดยประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริหารสายงานกลยุทธ์และการขับเคลื่อนองค์กรบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดครับ บอกว่าเนื่องจากธุรกิจการรับส่งฝากสิ่งของภายในประเทศเติบโตขึ้นอย่างมากนะครับ การเปิดจุดให้บริการรับส่งสิ่งของภายในประเทศหรือว่า อี เอ็ม เอส Point ในศูนย์บริการ NT ก็จะทำให้ลูกค้าสะดวกแล้วก็เข้าถึงง่าย รวดเร็วรวมถึงครอบคลุมมากขึ้นด้วยครับ
ด้านผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ NT ก็กล่าวว่าการร่วมมือกันของสององค์กรก็เป็นการเสริมความแข็งแกร่งของธุรกิจด้านโลจิสติกส์และด้านโทรคมนาคมเข้าด้วยกัน ส่งเสริมการแข่งขันในระยะยาว สามารถเข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้มากยิ่งขึ้น โดยอนาคตจะขยายจุดรับบริการจาก สามสิบสาม จุดไปถึง ห้าสิบ จุด เราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ของบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติกันค่ะ
จากเชียงใหม่ใช่ไหม
วันนี้ทาง NT ภาคเหนือนะครับได้มี ลงนาม เอ็ม โอ ยู ร่วมกันระหว่างของบริษัทไปรษณีย์ไทยนะครับ กับ NT ภาคเหนือ ซึ่งเราจะเปิดให้บริการนะครับรับส่งพัสดุเนี่ยเรียกว่า อี เอ็ม เอส Point ณ ศูนย์บริการของบริษัท NT ภาคเหนือนะครับทั้งหมด สามสิบสาม แห่ง และแล้วก็จะขยายผลต่อไปอย่างน้อยเป็น ห้าสิบ แห่งในพื้นที่ภาคเหนือนะครับ เพื่อให้พนักงานทั้งสองฝั่งเนี่ยได้มีการเรียนรู้แล้วก็ได้พัฒนา ศักยภาพร่วมกัน เราคิดว่าเราเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยจะช่วยให้กับประชาชนพี่น้องภาคเหนือเนี่ยได้รับบริการที่รวดเร็วทันใจนะครับ แล้วก็มีความเชื่อมั่นในศักยภาพของรัฐวิสาหกิจทั้งสองหน่วยงาน ระหว่างบริษัทไปรษณีย์ไทยกับบริษัทโทรคมแห่งชาติจำกัดมหาชนครับ